วันทำงานที่ต้องการความเนี้ยบในวันที่ต้องทำหน้าที่พิธีกร เครื่องประดับนาฬิกาสำหรับผู้ชายมีส่วนเพิ่มและช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเรามากๆเลยละครับ ความมีสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครนาฬิกาจะบ่งบอกความเป็นสไตล์ในตัวคุณให้ดูโดดเด่นขึ้น นาฬิกาแบรนด์ Luna จากบริษัทViorelจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายในประเทศไทย บริษัทอยู่ที่ชลบุรีครับ สินค้ามีการันตี สายหนังคุณภาพพรีเมียม ใช้วัสดุอย่างดี ทำความสะอาดง่าย หน้าปัดสวยหรู ออกแบบดีไซน์ดีมาก เม็ดมะยมแข็งแรงสินค้าเกรดนำเข้า ในวันลำลองเราเลือกใส่เป็นแบบสีน้ำตาล ใส่ชุดไหนก็ match ง่ายมากครับ ดูเท่อีกด้วย หน้าปัดสีทอง เข็มนาฬิกาออกแบบมาสวยหรู ใส่ไว้ดูเวลา ไปพบปะลูกค้าหรือจะใส่ไปถ่ายคอนเทนต์ร้านกาแฟก็ดูดีมาก หน้าปัดสี่เหลี่ยมอะไหล่นำเข้า ประกอบนอกทั้งเรือน สายหนังแท้ ตะเข็บเดินสวยมาก ใส่ไปไหนก็มีแต่คนชมนาฬิกาเท่มาก ด้านข้างนะครับแข็งแรงเม็ดมะยมปรับง่ายไม่แข็งหรือเจ็บมือ สนใจเข้าไปดูในตะกร้าได้เลย มีให้เลือกกว่า 500 แบบนะครับทุกคน